ถามว่าเจียไต
เพราะเราอยู่จุดเจียไต
ถูกต้องค่ะวันนี้สถานที่ก็คืออาคารเจียไต
ของน็อตเพชรคืออะไรบ้างอ่า
สอง
เลขสองรักโลกครับ
แดง แน่นมาก สามแล้วค่ะยังมีคนไม่ได้อยู่ค่ะอีกสิบคนค่ะ ความสดชื่นแล้วก็ความสมดุล มีความรักความเมตตา
สัญลักษณ์ก็คือหมีธรรมชาตินะคะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่
สงบเสน่ห์สร้างสรรค์
ไฟไม่เคยหยุดลุกเช่นเดียวกับเราค่ะเพราะเราคืออัคนี
เป็นพลังบวกความอบอุ่นและแรงขับเคลื่อนจากธรรมชาติ
ได้ลองคุยกับ เอ ไอ ของเราเป็นที่แรกจากทีมอยู่ในกลุ่มของ
ก็จะมีด้านหลังนะคะจะมีน้องแอนนะคะ
ครับ
จริงแล้วในการส่งออกปลาที่ถูกกฎหมายต้องมีวีซ่าปลามีการตรวจทั้งขาเข้าขาออกเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีทางกรอกชื่อผิดแน่นอนครับเพราะชื่อภาษาอังกฤษ
เมื่อสักครู่นี้แปลงของเรานะครับคราวนี้เรามาดูเลยว่าอันนี้ก่อนเผาหลังเผานี่เราจับได้ไหมกระทั่งดวง
นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวกิจกรรมของเราจะจับเวลาสิบนาทีมาใบ้คำเนาะมาถ่ายกันนะอ่ะพร้อมกันโอเค จับได้หนึ่งเท่านะครับ อุ้ย
เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะครับ ถึงเวลาอันสมควรของเราแล้วนะครับผมกระผมจะขอเรียนเชิญครับ คุณสุภาวดีผลพิรุณครับ
พวกเราเนี่ยได้รู้จักได้รับรู้นโยบายความยั่งยืนของเครือนะคะว่ามีอะไรบ้าง ทีมงานคุณจุ้ยเนี่ยทำอะไรบ้าง
ในนามของอำเภออมก๋อยต้องขอ ขอบคุณนะครับ เป็นลำดับแรกเลยที่เรามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภออมก๋อย
ก็งานนี้คืองานชื่อว่า AI and I ผลิต Plus นะคะพวกเราก็คงรู้ว่าแบบเออเลขายังไงเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสิบของงานที่จะถูก disrupt รู้ไหมในอนาคตจะไม่มีอาชีพเลขาแล้วนะเขาบอกไม่มีนะอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่หายไปแล้วเป็นหนึ่งในสิบอาชีพที่จะหายไป เออเราไม่รู้เราจะถูก disrupt ภายในอีกกี่ปีไม่รู้นะแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องก้าวให้ทันรวมทั้งบางครั้งเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมต้องมี creative thinking เข้าไปมันเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆสำหรับยุคนี้ที่เราจะ ใช้ เอ ไอ ให้มีมูลค่าเพิ่มมากกว่าที่ เอ ไอ มีนะคะของพี่ก็คงจะหมดแค่นี้ ขอบคุณค่ะ